อะไรนะคะ
ผ่านเรื่องราว
ผ่านผู้คนมาก็เยอะ ประทานโทษนึกถึงหาดจอมเทียนจริงๆค่ะ เอาหนูไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะคะ
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
ประสบการณ์ชีวิตไงเราก็ผ่านการทำงานกับผู้คนมาเยอะ
ครับ ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่และครั้งใหญ่นี้ก็ต้องจัดกับนี่ไงทางพี่ชอด้วยอย่าทำโชว์บิดฮะต้องเชิญพี่ชอขึ้นมาพูดคุยกันหน่อยนะ
จะทำโชว์ใช่ครับ ยินดีครับ
ยินดีนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณ อยุธยาครับ เอางี้เลยเหรอ
เอางี้สิถ้าไม่ทำอย่างนี้ฉันจะได้จาก10 ปีเหรอพี่
โอ้โหนะมาแล้วครับพี่ชอเรานะครับ
ขอบคุณมากครับ สูงไปใช่ไหมฮะ
ครับ
มาก
ประธานโทษเดี๋ยวน้องกดให้อ้าวยังไงล่ะ
ปรับ ยิ่งกดยิ่งสูงอันนั้นต่ำไปอ๋อ
โอเค ได้พี่ชอตขาสั้นค่ะ
มันก้าวขึ้นเก้าอี้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ละ
เอาประมาณนี้
ต้องมีหลัก
เหยียบตรงนี้เลยค่ะคุณนาย
เอาทำทุกอย่างจริงๆน่ารักมากนะฮะโอ้นะวันนี้นะฮะนอกจากที่เราจะมีงานแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะฮะแขกผู้เกียรติครับเราก็เปิดจำหน่ายบัตรวันแรกด้วยนะฮะตอนเมื่อ 10 โมงเช้าถามพี่ชอนเลยดีกว่านะฮะ feedback ของการจำหน่ายบัตรเป็นยังไงบ้างครับ
นี่กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้บ่ายกว่าๆแล้วครับพี่
บ่ายโมง 20ครับ
เราเปิดขายบัตรไปเมื่อตอน 10 โมงค่ะตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆตอนนี้บัตร2รอบเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ โอ้ my god ปรบมือหน่อยครับจริงเหรอพี่
งั้นตอนนี้
อ๋อ ชื่นใจไหมรู้สึกไง
งั้น
สุดๆคือตอนแรกเนี่ยถามกับทีมงานว่าพี่เต็มจริงๆหรอพี่ไม่ได้ล็อกหลอกคนดูไว้ใช่ไหมคะ
เต็มนะฮะอ่ะงั้นเราก็ไม่ต้องแถลงข่าวแล้วเนาะ
มันเหมาซื้อเองไปตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่ได้เผา สองรอบเต็มนะครับพี่ชอผม
ค่ะ
feedback แรงมาก
แล้วก็โดนด่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวทำไมครับ
ซื้อไม่ทันก็โกรธไง
อ๋อ แล้วทำยังไงต่อดี
ค่ะตอนนี้เราก็เลย เพิ่มรอบค่ะก็เปิดรอบเพิ่มในวันศุกร์ที่ 13 มีนาคมอีก1รอบนะคะ
หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าศุกร์13อาถรรพ์หรือเปล่า
ไม่
น่าจะเหมาะกับแก
ศุกร์13กับอ๊อฟบอกอุ้ยเพิ่มอีกรอบแล้วอ๋อ
แซ่บ
แซ่บเลยนะ
ใครที่ไปดูรอบวันศุกร์เนี่ยน่าจะมีทีเด็ด
จริง
ครับ
ไฟดับบ้างอะไรบ้าง
เราไม่อยากให้เป็นอาถรรพ์แบบนั้นพี่ชอต
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ช่วยฝากบอกต่อกันไปแล้วกันนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังมีความประสงค์จะดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องรีบมากๆเพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ารอบวันศุกร์ที่เปิดเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวน่าจะประมาณ
เพิ่งเปิด
4 โมงเย็นค่ะค่ะคือระบบของทางไทยทิคเก็ตเนี่ยเขาคือจริงๆต้องบอกว่าเวลาที่เราจะเพิ่มรอบแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้เกิดจากการเตรียมใดๆไว้เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อสักครู่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นทางไทยทิคเก็ตก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะดำเนินการทางด้าน
4 โมงเย็นจะเปิดรอบ ครับ
รัดบัตร
บัตรเบิดอะไรต่างๆค่ะก็
ใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะขายได้จริงๆประมาณ 4 โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นฝากบอกต่อๆกันด้วยว่าต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบัตรรอบที่3นี้จะใช้เวลาแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้ว2รอบแรกเนี่ย มันปรึ๊ดเดียวจริงๆค่ะ
หมดเลยนะฮะรอบสามทั้งหมดอีกยังไงครับพี่ชอตพูดเผื่อไว้
ค่ะ
ยุบรวมกันเป็นรอบเดียวไหมครับ
<laughs> ทำไมออฟจะไม่ไหวหรือยังไง
ไม่ก็คือกลัวเหมือนกันตอนแรกคืออย่างที่เราบอกครับว่า
ครับ
คุยกับทางทีมงานไว้ว่าทีมงานจะจัด2รอบเอาก็แบบเอาก็พารานอยเหมือนกันนะนอยกลัวเหมือนกันว่าแบบ
วัน
จะเต็มเหรอเพราะว่าเอาไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นนะครับพี่ชอน
เออ
ได้ไหม
เนาะ
มันได้ไหมคะ
คือจริงๆเอาก็กลัวครับกลัวมากๆแต่ว่าพอผ่านวันนี้ไปเปิดจองบัตรวันแรกแล้วเราได้ทราบถึงผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆครับผมแล้วก็จะทำ
อืม
รอบอีกรอบหนึ่งให้มันดีที่สุดเหมือนกันครับ
แหมชื่นใจจริงๆนะฮะพี่ชอตครับการทำออฟ10 ปีเนี่ย มันยากกว่าที่ผ่านๆมาไหมฮะพี่
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำคอนเสิร์ตออฟนะคะเพราะว่า นานแล้วเนอะหลายปีกี่ปีละ
ใช่ครับ 5-6 ปีแล้วครับ
ประมาณ ค่ะก็เคยทำแต่อันนั้นเป็นแบบสเกลเล็กๆมาก
ครับ
ใช่ครับ
เลยครั้งแรกชื่อคอนเสิร์ตว่า
The Singer Concert ครับ
ค่ะที
ใช่ที่เล่นกับ่พี่มิ้นท์มารีวันเล่นที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
แล้วมีออฟซีนอีกครั้งหนึ่ง
มีออฟซีนอีกครั้งหนึ่งเล่น
ซึ่งเล็กมากอันนั้นคนแบบ500-600คน700คนอะไรอย่างนี้เองก็ทำ
ใช่เล็กมากครับ
ครับ
มา ก็ถือว่ายังไม่เคยทำคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ที่เป็นแบบเดี่ยวของอ๊อฟปองศักดิ์เลยในรอบ10 ปีครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกจริงๆถามว่ายากไหมจริงๆทำคอนเสิร์ตทุกครั้งก็ยากทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราก็คงตั้งใจกันแบบเต็มที่ทุกครั้งเพราะฉะนั้นไอ้ความตั้งใจเต็มที่นี่แหละมันเลยทำให้ยากทุกครั้ง
ครับ
ตั้งใจมาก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 อยากทำให้ดีที่สุดแต่ว่าก็เชื่อว่าความครบเครื่องของอ๊อฟปองศักดิ์อะค่ะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าในวงการเพลงไทยบ้านเราเนี่ย ถือว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ครบจริงๆคือเขามีครบทุกอย่างในการที่จะทำโชว์สักครั้งหนึ่งจริงๆคือไม่ได้สรรเสริญเยินยอเกลียดมันจะตายไม่อยากสรรเสริญมันหรอกแต่ว่าจริงๆต้องยอมรับค่ะว่านักร้องบางคนอาจจะแบบมีเพลงเพราะร้องเพลงดีแต่ว่าในแง่ของการ
ครับ
entertain ก็อาจจะไม่สามารถหรือบางคน
อ่า
entertain ดีแต่ร้องอะไรเงี้ยคือแต่ละคนก็จะมีข้อเด่นข้อด้อยกันเป็นคนละอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่คนทำงานจะรับรู้กันแต่ว่าสำหรับปองศักดิ์แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ครบเครื่องจริงๆพี่ว่าเกินแหละ
เผลอๆจะเกินด้วยซ้ำนะพี่เนาะ <laughs> ล้นไปแล้วนะฮะ
มันจะพูดแล้วไม่พูดแล้วนะเพราะเดี๋ยวจะหาว่าด่ากันตลอด
นะนะเพราะฉะนั้น หลังๆมาเนี่ยเราเริ่มเห็นออฟเนี่ยโอ้โหเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตมักจะเต้นยับเลย
ครับ
คือจ้าง500ทำ40,000อ่ะ
เออ แล้วอย่างนี้ความเป็นดีว่าของออฟเนี่ยยังมีอยู่ไหม
ดีโวดีโว
อ๋อขอโทษดีว่าดีว่า
แม่ ดีว่ายังมีอยู่ปัจจุบันแต่ว่าความดีโวก็คืออดีตที่ผ่านมาแต่จริงๆมีครับมี
ครับ ยังจะได้เห็น part ที่แบบโชว์พลังเยอะๆไหมครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
คือคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ตลอด10 ปีที่ผ่านมาครับเราผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายผ่านช่วงที่เป็นผู้ชายนิ่งๆรวมถึงเป็นผู้ชายที่ออกสาวแล้วคือเพราะฉะนั้นคืออ้อจะบอกว่าการที่จะอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันจะต้องมีอะไรที่หลายๆคนคิดถึงมีเพลงเพราะเพลงซึ้งเพลงเศร้าแล้วก็รวมถึงเพลงที่หลายๆคนคาดหวังจะได้ฟัง
ครับ อืม อ่า
แต่ว่าโชว์ที่พิเศษ พิเศษที่เหนือธรรมชาติอะครับมันต้องมีแน่นอน
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่ปัจจุบันนี้เราก็โชว์พินิหารมาก ไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่อะไรเงี้ยครับผม
จัดเต็มมาทุกคดีเขาพูดคำว่าโชว์แสดงว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันไม่ได้แค่ร้องเพลงอย่างเดียวถูกไหมครับพี่ชอต
แน่นอนค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราได้นักร้องที่ครบอย่างที่บอกแล้วเนี่ยหมายจะให้มายืนร้องเพลงเฉยๆก็คงไม่ใช่
อ่า ครับ
เราอาจจะเห็นแบบอ๊อฟปองศักดิ์กระโดดลงมาจากข้างบนทะลุลงไปข้างล่าง
แบบไม่ต้องใช้สลิงใช่ไหมฮะ อันนั้นคือค่าหนูแล้วแหละ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นความอลังการ
ครับ
บนเวทีด้วยนะครับเอาละไหนๆก็10 ปีแล้วนะครับวันนี้เรามีคนใกล้ตัวของอ๊อฟแน่นะฮะเขา มีอะไรมาบอกแล้วก็มีอะไรมาถามด้วยเราเรียกช่วงนี้ว่าเป็นคำถามที่ต้องตอบ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแขกผู้เกียรติเราดูไปพร้อมๆกันตรงนี้เลยดีกว่าครับเราเริ่มจากคนแรกก่อนว่าเป็นใครดี
เอาต้อง
มา ดูจากนะฮะ
การประกวดซีซั่นที่1เลยเนี่ยนะครับออฟเขาก็ค่อนข้างเด่นมากเหมือนกันคนหนึ่งนะครับเด็กคนนี้ท่าทางน่าจะไปไกลแล้วก็ ดูแมนแมนด้วยนะฮะดูแล้วก็ดูผู้หญิงชอบเขาเยอะทีเดียวนะครับ ออฟเปลี่ยนไปมากขนาดไหน จากความบึกบึนก็ดูความเป็นความอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็หวานมาก ออฟก็เป็นที่หนึ่งในการร้องเพลงอยู่แล้วว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้ทำแล้วก็ออฟก็ทำอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่อยากให้ทิ้งก็คือ ทำยังไงก็ได้ ให้คนดูรัก นะครับแล้วก็คนดูเมื่อคนดูรักแล้วเนี่ยออฟก็จะยืนอยู่ในวงการได้แล้วก็อยากให้มีไม่ใช่ว่ามีแค่10 ปีอยากให้มี10 ปีออฟ20 ปีออฟ30 ปีไปถึงออฟ70 ปีหรือออฟ80 ปี จากต้นๆที่อาเคยเห็นออฟอย่างที่บอกเลยว่า ออฟรูปหล่อร้องเพลงเพราะนะครับแต่มาถึง10 ปีมาแล้วเนี่ยก็สงสัยว่า เป็นเพราะอะไรออฟถึงได้เปลี่ยนไปมากมายขนาดนั้นกินยาอะไรผิดหรือเปล่าครับ
อาต้อยนะฮะอาต้อยฝากมานะฮะโอ้ออฟเปลี่ยนไปเยอะนะ10 ปีอาต้อยถึงขั้นบอกว่าเปลี่ยนเป็นสาวสาวมากเลยทีเดียวตอนนี้
ครับ <laughs> ก็คืออะไรที่ทำให้ออฟเปลี่ยนไปเหรอครับเอาว่าจริงๆแล้วคือมันเกิดจากจริงๆตัวตนที่ออฟก็เป็นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าพอด้วยความที่ออฟสบายใจในการที่
<laughs> ครับ
ทุกๆคนที่ดูออฟอะเขารักในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้เขาเอ็นดูเราออฟก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ครับ
แล้วทำไมเราถึงจะต้อง เสแสร้งในการที่ ต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ออฟอะไรบอกว่าเป็นตั้งแต่ในบ้านตอนที่อยู่เขาวที่แล้วเลย
ใช่ใช่จริงๆเราก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นยัง
แก หลอกพวกฉันสนิทมาก
<laughs> เรานั่งดูเราก็เชียร์
พูดแทนคนดูพูดแทนคนดู
ก็มีคนถามเหมือนกันนะครับว่าแบบ โหยตอนในบ้านทำไมยังไม่ดูแมนจังเลยแล้วก็มีคนไปเถียงกันในอินเทอร์เน็ต ไม่เคยดูเหรอคะในบ้านนะเขาก็ออกจะเต็มที่ขนาดนั้น
<laughs> แหมนะอ่ะก็ค่อยๆจริงๆแล้วก็อยู่ข้างในเนาะ
ใช่อยู่ข้างในครับแต่เพียงแต่ว่าคือเรามันเกิดจากความสุขที่เรามีมากขึ้นมากกว่าครับ
นะฮะเรามีความสุขที่เห็นอ๊อฟเป็นแบบนี้ด้วยเห็นด้วยปรบมือไหมครับโอ้โหทุกคนเห็นด้วย
ใช่ บางคนก็ไม่ตกนะ
ฮะ
บางคนบอกว่ากูขออย่างเดิมได้ไหมคะ
เอาแบบนี้แหละนะฮะและคือคนแรกครับมีอีกคนที่สองนี่เป็นยังดีว่าของเมืองไทย
อ่า
นะฮะไปดูกันครับว่าเป็นใครนะฮะ
ความสุขไม่ว่าจะทำงานกันข้างหน้าเวทีหรือว่าอะไร แล้วก็ข้างหลังเวลาเราเจอปัญหาเราเจออะไรรับมือเนี่ยเราก็รู้สึกว่า คนคนนี้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจกันและกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้รู้จักกันได้มอบสิ่งดีๆให้กัน
ใช่ เขา เขาเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง
ค่ะ คือตัวตนนะคะ
ใช่ เขาเป็นคนน่ารัก อย่างแรกที่ One and Only ก็คือเสียงร้องมาก่อนเลยนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ วิธีการเล่น
ส่งความสุข
คอนเสิร์ตใช่
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชัดที่สุดของความเป็นอ๊อฟก็คือความสามารถ
อ่าฮะ
ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แค่เราพูดว่าออฟ
ไม่ ค่ะ
ออฟคือนักร้อง ถ้าไม่เป็นนักร้องเนี่ยน้องจะทำอาชีพอะไรจ๊ะ
อ่า
มันต้องมีการตัดหน้าที่การงานออกบ้าง ดูซิจะไปเป็นอะไรได้อีก
นิวจิ๋วนั่นเองนะฮะเอาแล้วก็ฝากคำถามไว้เหมือนกันไม่ได้เป็นนักร้องแล้วจะไปทำอะไรจ๊ะ
รับจ้างฉีดฟิลเลอร์ ตามห้างค่ะ
ไอ้บ้าเอาจริงเหรอ
ไม่เราตอบแบบคำๆจริงๆแล้วคือถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักร้องแบบซีเรียสนะ
ฮะ
ก็คงเป็นพนักงานบัญชีคนหนึ่งในของบริษัทนะครับคือออฟจบบัญชีไงออฟเรียนบัญชีมาอะไรอย่างเงี้ยครับบริษัทที่บ้าน
อ๋อ
แค่นั้นเองมันดูไม่ใช่ออฟเลยใช่ป่ะ
เข้าไหมพี่ชอตดูเข้าไหม เออดูไม่ใช่อ่ะ
โชคดี
โชคดีนะฮะ
โชคดีของบริษัทที่บ้าน
โชคดี
ที่ปิดตัวลงไปแล้วด้วย
วงการพนักงานบัญชีเนี่ย จะแบบหายนะมาก
ครับ
ให้พี่ไปทำบัญชี
เดี๋ยวดูอะไรผิดถูกอีก
แกคิดยังไงแกเรียนบัญชีถามจริงตอนนั้นอะคิดอะไรอยู่ที่เรียนอะ
คือไปเข้าม.4 ม.5 ม.6 ก็ไม่น่าจะรอดก็เลยคิดว่าเรียนปวชบัญชีดีกว่าแล้วพอเรียนบัญชีปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบสมองตัวเองไปได้อยู่กับตัวเลขโอเค
อ่า
เลยโดนหลอกเลยเป็นไงล่ะคะ
เห็นไหมคิดผิดคิดถูกนะแล้วตัวเลขนะฮะโอเคจริงก็อาจจะเป็นบัญชีเนาะ
ครับ
นะฮะอ่ะมีอีกนะฮะเป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะฮะอันนี้เรียกไปเป็นคู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมฮาเป็นใครครับไปดูกันครับ เราโผล่กันตรงนี้แหละครับพี่ชอย
ยินดีด้วยกับการร้องเพลงมา 10 ปีเข้าปีที่ 11 นะครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ดีๆ แบบนี้ The One and Only ซึ่งไม่รู้ว่า The Only ที่ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของมันหรือเปล่าที่จะได้ร้องเพลงยาวๆมีเพียงเท่านั้นหรือเปล่านะครับ
มีเพียงเท่านั้น ใครที่กำลังเตรียมตัวคว้าเงินจะไปซื้อนี่รีบไปหน่อยนะฮะผมบอกได้เลยว่าตอนนี้อ๊อฟปองศักดิ์นี้โด่งดังมากทั้งในโลกความจริงและโลกเสมือนจริงนะครับ ไม่มีใครเหมือนมาจริงๆปองศักดิ์เนี่ยหายาก ขนาดนี้เรื่องพูดครับนี่มีงานมีน้อยคนมาก
<laughs>
ถ้ามันถึงขนาดนี้ยังมีคน ขนาดนี้ต้องเป็นขะกันแล้วอะ
ครับผม
ยังพูดครับอยู่เลย
The One ของออฟเนี่ยผมเชื่อว่า มันไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นหลังหรือเพื่อนรุ่นเดียวกันที่อยากจะเป็นเหมือนมันด้วย
ใช้คำว่าอยากจะเป็นเหมือน
ใช่
เพราะนั้นนี้เขาจะเป็นคนเดียวในโลกใบนี้ที่จะทำแบบนี้และคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่คนแบบนี้จะทำขึ้นมา ดีเหลือเกินคำพูดที่ดี
ผู้ชาย เวลาเงินทองแล้วก็ตัวออฟเอง เลือกอะไร
คุณรู้คำตอบอยู่แล้วถ้าที่คุณถาม คุณลองตอบคำตอบที่มันจะพูดออกมาสิ
มันอาจจะต้องการ ผู้ชายที่
รวยๆโง่
รวยๆโง่ๆมีเวลาว่างมากๆประชุมกันเลือกทั้งสองอย่าง
นั่นคือผู้ชายคนที่มันกำลังพูดถึงนั่นคือตัวมันเอง
โอ้โห
ใครเดี๋ยวประทานโทษใครไปเก็บ
ว่าฮะ
VTR สองตัวนี้มาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ขาดไม่ได้เพราะคุณก็อยู่กับเขามาตลอดเหมือนกัน
ใช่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 ก็
เมื่อกี้เขาให้เลือกอะไรบ้างนะผู้ชายเวลา
เออ ผู้ชายเวลาเงินทองแล้วก็ตัวเขาเอง
เงิน แล้วก็ตัวเอง แล้วเลือกอะไรเอ๊ะทำไมเก้าอี้มันเป็นอะไร
อ่า
เอาเราเปลี่ยนมาเปลี่ยนเก้าอี้ให้นายดีกว่า
เรียบร้อยแล้วค่ะนาย
เตี้ยละเตี้ยละขอบคุณค่ะ
เอาแค่นี้นะ ลากันเลย
นายอย่าไปเล่นตรงนี้สิค่ะพอเล่นตรงนี้มันก็ลงมันก็ขึ้นมาอีก
เตี้ยไปเปล่าวะ
เอากลับมาที่นี่ก่อน
ถ้าให้เลือกเหรอ
ผู้ชายเวลาเงินทองและตัวเอง
ถ้าเอาแบบขำๆเลือกเงิน
เรื่องเงิน
มีเงินไปซื้อผู้ชายกินเพื่อที่ตัวเองจะได้มีความสุขและก็จะได้มีเวลา
โอ้โห
อ่า
ครบเลย
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงๆแล้ว
อันนี้คือขำๆ
ใช่นี่คำถาม
ถ้าจริงๆ
เอาจริงๆก็คง
ก็เอาเงินนั่นแหละ
เอา <laughs> คงเลือกตัวเองครับ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ คือเลือกตัวเองนี่หมายถึงความสุข เลือกความสุขให้ตัวเองมากกว่าครับ
ครับ
ใช่
โอ้ทุกวันนี้ยังไม่มีความสุขอีกเหรอ
ก็มีความสุขแต่อยากมีความสุขกว่านี้อีกครับ
โอ้โหดูสายตา
<laughs>